สวัสดีครับร้านพระพลอยใสแอนติคครับผมผมรับเช่าพระนะครับพระใหม่พระเก่าผมรับเช่านะครับผมพระบูชาพระเครื่องต่างๆนะครับเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับขันเงินนะฮะกระปุกเงินนะครับเครื่องกระเบื้องต่างๆนะครับยินดีรับใช้ให้บริการทุกท่านนะครับผมอย่างเป็นกันเองนะครับขอย้ำนะฮะอย่างเป็นกันเองนะครับครับพระใหม่ที่มีจำนวนมากๆนะครับพระใหม่ที่มีจำนวนเยอะๆนะครับหรือไม่ก็เป็นเป็นพระบูชานะฮะทั้งห้องพระนะฮะทั้งโต๊ะหมู่บูชานะครับผมก็ยินดีที่จะไปเช่านะครับยินดีที่จะไปดูแลให้นะครับผมท่านใดนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่มีความสนใจนะครับจะให้ผมไปเช่าพระนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า นะครับนะฮะเบอร์โทรผมจะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเบอร์โทรผมนะครับนะฮะเครื่องกระเบื้องนะครับเครื่องลายครามต่างๆนะฮะขันเงินนะฮะขันทองพานเงินพานทองต่างๆนะครับเข็มขัดเงินเข็มขัดนาคนะครับผมนะของสะสมต่างๆที่ท่านไม่ได้สะสมแล้วยินดีนะครับยินดีให้บริการถึงบ้านท่านเลยนะครับติดต่อผมได้โดยตรงนะครับผมศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า ยินดีรับใช้และให้บริการทุกท่านนะครับอย่างเป็นกันเองนะครับอย่างเป็นกันเองนะครับผมนะฮะให้ราคาดีนะครับพระใหม่นะครับพระกล่องนะครับพระเหรียญต่างๆนะครับถ้ามีเป็นจำนวนมากๆนะครับผมรับเช่านะครับผมขอย้ำนะครับถ้าเป็นพระใหม่นะครับถ้าเป็นพระกล่องต่างๆต้องขอให้เป็นจำนวนมากนิดนึงนะครับผมส่วนเป็นพระเก่านะครับก็ให้ราคาดีเช่นกันนะครับผมนะฮะยินดีรับใช้ให้ถึงบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ชมนะครับท้ายคลิปนะครับว่าเป็นพระแบบไหนที่ผมชอบเป็นพระแบบไหนที่ผมรับเช่านะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะมีท้ายคลิปให้ดูนะครับยังไงก็แต่ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทางผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้านะฮะส่งไลน์มาให้ผมดูก่อนนะครับยินดีรับใช้และให้คำปรึกษานะครับผมพระใหม่พระเก่าผมรับเช่าทั้งนั้นนะครับผมขอย้ำนะครับถ้าเป็นพระใหม่นะครับขอให้เป็นจำนวนมากนิดนึงนะครับขอเป็นจำนวนมากนิดนึงนะครับเหมาได้ทั้งโต๊ะหมู่บูชาเหมาได้ทั้งห้องพระนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ